ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะ
<laughs>
นะคะ
มันเหนื่อยอีกทีก็ตอนน่ะ <laughs> ขาขึ้นไปอยู่บนที่นอนโอ้โหกูไม่ไหวแล้ว
<laughs>
<laughs> Bonjour กินอยู่ในฝรั่งเศส by สิรินสวัสดีค่ะ วันนี้สิรินจะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำอาหารง่ายๆ ช่วงนี้นะก็ฤดูหนาวก็จะมีผักอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า choux de Bruxelles เพื่อนๆเห็นไหม มันจะคล้ายๆกับแขนงบ้านเราอะแต่มันจะแน่นๆอ้วนๆป้อมๆแบบนี้ อันนี้ซิลินปลูกเอง อยู่ในสวนหลังบ้านนี่เอง รสชาติของเขานะคะจะออกขมๆ เราจะต้องก่อนเราเอาไปปรุงอาหารนะเราจะต้องลวกน้ำทิ้งก่อนสักหนึ่งน้ำ แล้วซิลินก็จะเอามาอบกับ patates เขาจะเป็นสัตว์ปีกเหมือนไก่อะ ไม่รู้ที่บ้านเราเรียกว่าอะไรซิลินไปกดดูใน Google น่ะเขาแปลว่าไก่ต๊อก ไก่ต๊อกเดี๋ยวซิลินขึ้นรูปไปให้ดู ด้านนี้นี่จะเป็นไก่ลักษณะนี้ นะคะไม่เคยเห็นนะที่เมืองไทยไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าเขาเรียกไก่ต๊อกหรือเปล่านะอันนี้เราดูมาจากใน Google เดี๋ยวเราจะเอาไก่ตัวเนี้ยไปอบ คู่กับตัว choux de Bruxelles แล้วก็มันฝรั่งนิดหน่อยวิธีทำง่ายมากไม่ยุ่งยากเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะซิลินเอา choux de Bruxelles ลงไปลวกกับน้ำนะคะใส่เกลือนิดหน่อย ลวกไม่ต้องนานเอาแค่เขาพอสลบให้เขาคลายความขมออกแล้วไอตัว patates ซิลินก็เอาไปทาเกลือ พริกไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขนเราก็กำจัดขนออกโดยการเผาคือเปิดแก๊สอย่างเงี้ยเพื่อนๆวิธีกำจัดขนนะคะถ้ามันจะเป็นขนยาวๆยาวๆยาวๆอย่างนี้อยู่อะตรงไหนมีขนแล้วก็เอาไปเผากับแก๊ส นี่ แบบนี้ขนเขาก็จะหายไปอันนี้ซิลินทำเรียบร้อยแล้วสะอาดหมดแล้วส่วนข้างในเราก็จะยัดไส้ด้วยหอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียม ตัวนี้ซิลินทำพร้อมแล้ว หม้ออันนี้เราสามารถเอาเข้าเตาอบได้ ซิลินจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวทำไปแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆ เตาอบเราก็เปิดไว้แล้วนะที่180องศา ใส่น้ำมันมะกอก เราเอา pintade ไปนาบกับหม้อก่อนนะคะ ให้สีเขาสวย เราทำแบบเนี้ยทุกด้านเลย ให้หนังของเขาตึงทุกด้าน สวยทุกด้าน อันนี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวซิลินเอาเทน้ำทิ้งแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ จะได้ให้เขากรอบอยู่ สีสวยละ ใส่หอมใหญ่กระเทียม แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่ง ผัดเขาให้มีกลิ่นหอม แล้วค่อยเอาปะตาดลงไปวาง ใส่ choux de Bruxelles เกลือ พริกไทย และซิลินใส่ใบไทม์กับใบกะวานไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอม เตาอบของเราร้อนพอดี เรายกเอาเข้าเตาอบไว้เลยค่ะ ทิ้งเขาไว้ 1 ชั่วโมง ที่อุณหภูมิ 180 องศา ระหว่างที่เรารอปาตาดของเราอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำของหวานของเราไปด้วยเลย ได้ไม่เสียเวลา อันนี้เป็นของหวานตัวใหม่ของที่ร้านนะคะ อย่างที่ถ้าใครได้ติดตามซิลินมาตั้งแต่ต้นน่ะ ก็หลายๆคนก็จะพอทราบกันบ้างว่าตอนนี้เราขายกับข้าวด้วย นวดด้วย เวลาที่ว่างๆมันก็จะน้อยลง วันนี้เราจะทำอะไรของหวานของเราของหวานของที่ร้าน
ก็ จะมีกล้วยหอมนะคะใบโตๆนะคะ
อือฮึ
กล้วยหอมนี่เราก็
อัลมอนด์ s'il te plaît
จะเอามาทำเป็น dessert หรือว่าของหวานบ้านเรานะคะ
ใช่ ใช่เราจะเอามาทำอะไร
ค่ะ เอามาทอดค่ะ
เอามาห่อก่อนห่อปอเปี๊ยะ
เอามาห่อก่อนปอเปี๊ยะก่อนแล้วเราเอาไปทอดนะคะ
ขายดีมาก
ค่ะ
มันอร่อยมาก
อร่อยอร่อยมากนะคะอ่ะ
ขายดี
เราก็กล้วยทั่วๆไปบ้านเรา กล้วยหอมเยอะแยะบ้านเราเนาะค่ะ
กล้วยหอม
แล้วก็ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะ
<laughs> แต่กล้วยของเราเราห่อปอเปี๊ยะเสร็จแล้วอ่ะเราจะใส่แอลมอนด์ลงไปด้วยเวลาลูกค้ากินอ่ะเขาจะมี
ค่ะ
รสความกรุบกรอบแล้วก็หอมแอลมอนด์
ค่ะ เราก็จะตัดครึ่งหนึ่งกล้วยนะคะ เราก็จะตัดครึ่งหนึ่งค่ะ
แผ่นปอเปี๊ยะก็ปอเปี๊ยะที่ห่อ ปอเปี๊ยะทอดธรรมดาเนี่ยแหละ กล้วยตัวนี้กล้วยทอดตัวนี้เรากินคู่กับซอสช็อกโกแลต
หรือใครจะไป adapt เป็น ครีมบ้านเราก็ได้นะ เป็นพวกน้ำกะทิ
เนาะกินกับน้ำผึ้งน้ำกะทิ
น้ำผึ้งน้ำกะทิก็ได้นะคะจะอร่อยจะเข้ากันมากเลยนะ
เข้ากันหมดแหละ
แล้วแต่ใครจะไป
adapt เอาเอง
adapt เอาเองนะคะ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะว่างเอาวิดีโอ ลง YouTube คือมัน ไม่รู้จะบอกว่าเหนื่อยหรือมันจะอะไรมันเกินเหนื่อยอ่ะเพื่อนๆมันสนุกไม่ใช่มันไม่สนุกส่วนใหญ่ซิลินจะใช้เวลาตัดต่อคือตอนนอนอาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วนอนแล้วก็ตัดต่อวิดีโอมันมีอยู่หลายครั้งอ่ะ
แต่ก็สนุกนะคะ ค่ะ
ตัดต่อเสร็จยังไม่ทันเสร็จดีเลยโทรศัพท์หล่นใส่หน้าหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประจำไม่ไหวอ่ะตอนนี้ว่างก็คืออยากจะนอน แต่ก็คิดถึงเพื่อนๆมากห่วงทุกคนแบบเฮ้ย จะมีอาหารฝรั่งเศสอะไรออกมาบ้าง ซิลินจะทำอะไรบ้างมามะ
อือฮึ
มามะอันนี้แป้งอะไร แป้งข้าวโพด
ข้าวโพด
ไม่ใช่นะมะอีกแล้วนะ มันต้องเป็นแป้งอันนี้นะแป้งสาลี <laughs> เนี่ยมันจะติดไหมเนี่ยมะ
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> มาม่าหยิบแป้งผิดแป้งฝรั่งมีเยอะ
เพราะว่าแป้งเขาหลายกระปุกแม่ก็จำไม่ค่อยได้
ใช่
เพราะเขาทำอาหารเยอะนะ
ไม่ทำขนมด้วย
ทั้ง ทำขนมสารพัดแป้ง
เนี่ยอันเนี้ยมันติดไหมนะมันไม่ติดนะมะ
เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานซิลินกันต่อ ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่บางคนแบบรออาหารฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะลงคลิปสักทีเมื่อไหร่จะลงคลิปสักทีก็พยายามจะเอามาลงให้ตั้งแต่ ทำขายอาหารน่ะเชื่อไหมก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารฝรั่งเศสเลย ก็ทำแต่อาหารไทย อาหารไทยก็ไม่รู้จะลงยังไงเพราะหลายๆคนก็ทำอาหารไทยเป็นทำเก่งกันแล้วเนาะ แต่บางทีอ่ะซิลินก็มีสลับบ้างในวันที่ทำงานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยสลับกันไปหรือไม่ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆอยากจะดูอะไร อย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะดูอะไรอยากจะดูซิลินทำอะไร หรือว่า อยากให้ทำอาหารฝรั่งเศสอะไร เพื่อนๆคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะซิลินอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะว่าคนติดตามก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเนาะ ซิลินอ่านได้ทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ มาถึงเรื่องกล้วยของเรา ขายดีขายดีจริงๆตัวเนี้ย เดี๋ยวไว้ซิลินทำสูตร ซอสช็อกโกแลตอะที่ซิลินทำอะเดี๋ยวไว้ทำให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งเพื่อนๆ ว่าเพื่อนๆเอาไปทำกินที่บ้านได้ง่ายๆอันนี้แป้งอะไรเห็นไหมมามะมันไม่เหมือนกันเลย
พัดดม
เนื้อมันไม่เหมือนกัน ที่บ้านซิลินแป้งเยอะเพราะสมัยก่อนอะชอบทำขนมปัง
เราใส่แอลมอนด์นะคะเราก็จะ
ใส่แอลมอนด์
adapt เป็นงาขาวงาดำก็ได้นะคะ ลองดูนะคะท่านผู้ชม งาขาวงาดำก็ทำได้ง่ายๆอยู่ที่บ้านทำให้ครอบครัวกินค่ะ
แล้วแต่ไอเดียสร้างสรรค์
แล้วแต่ไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยเราก็โรยบนกล้วยนะคะโรยบนกล้วยง่ายๆ ค่ะ ก็ลองหลายๆอย่างดูนะคะ
กินกับน้ำผึ้งอ่ะอร่อย กินกับน้ำผึ้งก็อร่อยน้ำกะทิบ้านเราอ่ะ คุณพระ
ไม่ใช่คนไทยชอบนะคะฝรั่งก็ชอบทานค่ะ อันนี้ฝรั่งเขาชอบมากเลย
ซิลินขายของละ1ครั้ง ขายทุกวันพุธ แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีลูกค้านวด ก็เลยขายกับข้าวก็ลงขายข้าวผัดง่ายๆไม่ต้องเตรียมของเยอะขายได้ซะงั้น
ข้าวผัดไข่
ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่นะคะแต่เป็นข้าวผัดไข่ทรงเครื่อง
อร่อยมาม่าผัดอร่อยอร่อย ใส่แค่เกลืออะไรนะเกลือพริกไทยน้ำตาล
ค่ะแค่นี้เองนะคะไม่ต้องไปใส่ซอสอะไรเลยนะคะจะอร่อยมากค่ะแต่ก็ที่มันชูรสที่มันจะหอมก็คือต้องใช้เนยอย่างดีนิดหนึ่งนะคะเพราะที่นี่เนยเขาอร่อยนะ
อร่อยมาก ใช่ เนยหอมเนยแท้ๆเลย
หอมมากค่ะเนยแท้บ้านเรามัน
ไม่ใช่เอามาการีนมาใส่นะเอาเนยใส่
อย่างนั้นไม่ได้ค่ะต้องเนยแท้นะคะ จะหอมมาก ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม ลูกสาวนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แนะนำนะคะแนะนำ
อุ๊ยเป็นงานเป็นงาน <laughs> ฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่ยังติดตามกันอยู่นะคะสิรินก็จะพยายามเอาคลิปที่มันมีประโยชน์อะเอามาลงให้บ้าง ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้สิรินทำคลิปอะไร อาหารฝรั่งเศสจานไหน หรือว่าอยากจะดูสิรินทำงานบ้างในวันทำงานนะคะ ลองคอมเมนต์กันมา เนาะ
ค่ะ เราก็จะอยู่แบบสนุกกับงานค่ะ ทุกวันนี้นะคะ
ทุกวันนี้มันสนุกอะเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่มันสนุกเพราะชอบไงชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
สนุกแล้วมันก็ลืมเหนื่อยนะคะ
มันเหนื่อยอีกทีก็ตอนน่ะ <laughs> ขาขึ้นไปอยู่บนที่นอนโอ้โหกูไม่ไหวแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าปาตาร์ของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ และอย่าลืมติดตามนะคะ
<laughs> ขายของ
ก็จะมีช็อกโกแลต ที่เราจะมาราด
เป็นซอส
เป็นซอสนะคะ
เดี๋ยวเราทำอีกคลิปหนึ่งดีกว่า
เนาะอย่าลืมติดตามนะคะ
เนาะเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งให้ดู
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูปาตาร์ของเรากัน
ค่ะ ไปกันค่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
อืม C'est bon.
มันไม่ขมเพราะว่าเราเอาไปลวกน้ำแล้ว
แล้วชิมดูไก่ก่อน ไก่อร่อย หอม นุ่ม
ไก่ต๊อกไก่ต๊อก ปาตาด
และบ้านเราเรียกไก่ต๊อกนะคะ
ไม่รู้หนูไม่เคยเห็นไม่รู้เลยว่าที่บ้านเรามีหรือเปล่า
แต่มาม่าไม่เคยกินนะ เพิ่งจะมากินตรงนี้แหละ แต่ว่าเคยเห็นไก่ต๊อก
มันนุ่มกว่าไก่ธรรมดานะ
มันนุ่มหอมนะคะ เนื้อมันจะนุ่ม ค่ะ แล้วก็หอมนะคะ
แล้วโนเอกินอะไร
ไข่ต๊อก
ไข่ต๊อกไม่ใช่ไข่ต๊อกโนเอกินน้ำพริกอ่องไม่เผ็ด
น้ำพริกอ่องไม่เผ็ด
อร่อยไหมอ่ะ